ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ GayGet ทางช่อง GayGet และ108share นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องและก็ทดลองใช้งานเบื้องต้นนะครับ จะเน้นไปที่การใช้งานกล้องนะคุณภาพของภาพถ่ายและวิดีโอของมือถือรุ่นนี้นะครับ โอเค ก็สิ่งที่เราจะแกะก็คือสมาร์ทโฟนนะครับ หรือว่า โทรศัพท์มือถือ แบบหน้า
สินค้าที่ท่านจะได้รับชมในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งสินค้ามาเพื่อใช้เอง ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อสินค้าได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป
จอ touch screen <laughs> ซึ่งแอบแกะมาแล้วนะครับ โอเค ก็สิ่งที่มีมาให้ในกล่องนะครับ ก็จะมี หน้ากากอนามัยแบบนี้นะ แบบ KF แบบเกาหลี กี่ชิ้นเนี่ย ประมาณ 5-6 ชิ้นนี่แหละนะฮะ แล้วก็มีตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ มีใบไอ้นี่ด้วย <coughs> ใบแบบใบ thank you card นะ จากร้านค้า แล้วก็ขอความกรุณาให้ลูกค้ารีวิว <laughs> แบบ 5 ดาวอะไรเงี้ยนะ อ่ะ ยี่ห้อโนเกียนะครับ รุ่น C32 นะ ก็ ถูก TikTok ป้ายยาอีกแล้ว <coughs> ถูก TikTok ป้ายยาอีกแล้วนะครับ ซื้อตาม TikTok <coughs> อันนี้คือเพื่อนซื้อนะครับ แต่ว่าขอเพื่อนมารีวิวก่อน <laughs> คือไม่ได้ซื้อมาใช้เอง ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีคนมาถาม ในอีก 2 เดือน 3 เดือนข้างหน้าในอนาคตอะว่ายังใช้งานปกติอยู่ไหม เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย อาจจะตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่า <laughs> อย่างที่บอกนะ คือของเพื่อนนะ ยืมเพื่อนมารีวิวก่อนเฉยๆนะ ก็ <coughs> เท่าที่ดูสเปคคร่าวๆจากใน TikTok นะครับ แล้วก็ไปหาเพิ่มในGoogle อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างดีนะครับ แรม 7 กิกะไบต์ หลังจากที่ ดึงรอมมาเสริมแล้วนะ คือเดิมๆมีอยู่ 4 กิกะไบต์นะครับ ซึ่งก็เพียงพอกับการใช้งานนะสำหรับ คนทั่วไป แบบว่าไม่ได้เอามาใช้ งานแบบว่าหลายอย่างอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ รอมอยู่ที่ <coughs> 128 กิกะไบต์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้กล่อง ด้านหน้านะครับ ด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็อีกข้างหนึ่ง จะมีการแบบซื้อประกันเพิ่มได้ด้วยนะครับ ยาวขยายจาก 1 ปีเป็น 2 ปี ประมาณนั้น ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ เพราะว่าสเปคก็อย่างที่บอกนะครับ ไป Google เพิ่มได้นะ อันนี้เราจะถ่ายแล้วก็เอา footage ในของกล้องของมือถือตัวนี้นะครับ มา <laughs> ไอ้นี่มาใส่ในคลิปนี้ให้ดูว่าคุณภาพของภาพนิ่ง แล้วก็วิดีโอเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อุ๊ย เกือบร่วง เปิดระวังนะครับ มันคือแบบมันสไลด์ออกมาใช่ไหม คือตอนสไลด์อ่ะต้องให้หน้ากล่องอ่ะ รูปโทรศัพท์อ่ะอยู่ด้านบนอย่างเงี้ย แล้วก็สไลด์ออกมา ถ้าคว่ำลงอ่ะ มันจะร่วงลงไปอย่างนี้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราแอบคาดหวังว่าให้ในกล่องมีมาให้ก็คือเคสนะครับ ซึ่งมีมาให้ครับ เย่ นี่มีเคสใสแบบ TPU มาให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูของอย่างอื่นก่อนนะ ที่ให้มาในกล่องนะครับ มีคู่มือการใช้งานหลายภาษาที่เราอ่านกันเป็นประจำ <laughs> มี small talk มาให้ด้วย หายากมากเลยมือถือที่มี small talk มาให้สมัยนี้นะฮะ แล้วก็เท่าที่ดูก็คือสามารถฟังเพลง ฟังวิทยุได้แบบไม่ต้องเสียบ small talk นะฮะ อันนี้เป็นเต้าชาร์จ อยู่ที่ อ๋อ ราคา 4,000 มีทอนนะครับ ซึ่งสเปคนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะ ยี่ห้อก็ดี ใครไม่รู้จักโนเกียบ้างอะ โดยเฉพาะรุ่นเราเนี่ยนะ 5 โวลต์ 10 วัตต์ ประมาณนั้น ถ้าดูไม่ผิดนะครับ ที่ชาร์จ 10 วัตต์นะครับ พอชาร์จ แล้วก็พอร์ตชาร์จเป็น Type C ดูจากสายชาร์จที่เขามีมาให้นะฮะ ซึ่งแน่นอนมันต้องเข้ากับตัวโทรศัพท์ของเรา ซึ่งก็เป็น Type C เช่นกันนะ เราต้องเก็บให้ดีนะเนี่ย ไม่ใช่มาแกะแบบมั่วๆซั่วๆอย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปให้เจ้าของตัวจริงของเขาต่อ <laughs> ไม่ขออนุญาตไม่แกะออกมานะครับ อันนี้เอายางรัดไว้เหมือนเดิมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวมือถือกันเลยนะครับ อย่างที่บอกนะ สเปคละเอียด <coughs> ไป Google เพิ่มดูได้นะครับ อันนี้จะเน้นให้ดู อันนี้เป็นเข็มจิ้มซิมนะ แล้วมันก็ติดเป็นสติกเกอร์อย่างนี้มาให้ โอ้ <laughs> อันนี้ดูแบบดูแพ็คมาไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เลยอะอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะมาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ เราขออนุญาตใส่เคสเลยนะ หลังจากที่ให้ดูเสร็จแล้วนะ ตัวเครื่องถือว่าสวยนะครับ เป็น Unibody นะ คือไม่สามารถถอดฝาหลังออกมาเพื่อเปลี่ยนแบตได้เองนะครับ คือถ้าจะเปลี่ยนแบตมันต้องงัดต้องแงะอะไรอย่างนี้นะ แล้วฝาหลังก็จะแตกนะ นั่นคือปัญหาของมือถือสมัยนี้ที่สวยงาม <laughs> ที่แบบว่าเป็น unibody อ่ะเป็นแบบชิ้นเดียวทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับ ชิ้นเดียวทั้งหมดทั้งตัวเครื่องนะ กล้องก็จะเป็นมันไม่ได้บอกนะว่ากล้องตัวไหนเป็นกล้องหลัก แล้วกล้องอีกตัวเป็นกล้องอะไร เป็น macro หรือว่าเป็นกล้องที่ถ่ายแล้วได้ภาพสีเดียวก็คือสีขาวดำอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเท่าที่หาข้อมูลมาก็คือเป็นกล้อง ultra wide นะ เป็นเลนส์แบบ เลนส์ที่ถ่ายแล้วได้ภาพกว้างๆ คล้ายๆกับกล้อง GoPro อะไรเงี้ยนะครับ สวยสวยเห็นแล้วเนาะว่าเป็นฝาหลังมีความสวยงามอะไรยังไง แวววาวยังไงนะฮะ เป็นกระจกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็จะใส่เคสแล้วนะ <laughs> เสียว กลัวหล่นนะ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับเคสจะมีคำว่าโนเกียสลักไว้ด้านนอกนี่แหละ อันนี้ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ก็สไตล์โนเกียนะ <coughs> ปุ่มล็อกเพิ่มเสียงจะอยู่ฝั่งเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็คือฝั่งขวาของหน้าจอนะ เปิดมาหน้าแรกจะเป็นนี้ Power by Android นะครับ ก็แน่นอนเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เสียงแบบคลาสสิก <laughs> ให้ดูเวลาเปิดเครื่องด้วยนะครับ บูตเครื่องประมาณนาทีกว่าแล้วเนาะ ครั้งแรกมันก็จะเป็นหน้าจอตั้งค่านี่นั่นอะไรต่างๆ อันนี้เราขออนุญาตถือวิสาสะเจ้าของเครื่องตัวจริงนะครับ ในการที่จะเข้าใช้งานเครื่องนะ เพื่อที่จะสามารถทดลองใช้งานได้เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวขอเชื่อม Wi-Fi แถวๆนี้ก่อนนะฮะ3,800แล้วกัน ไม่เกินแน่ๆ พี่จำปลายมันไม่ได้ ถูกถึงซื้อนี่แหละ เหตุผลที่แนะนำเครื่องนี้ให้เพื่อนก็คือราคานะครับ <laughs> ไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งนั้นเลย ทั้งหมดเลย ใช่ไหมเนาะ โนเกียคือสำหรับเด็กยุคนี้ไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าสำหรับ 80 90 อะไรเงี้ย ถึง Y2K อ่ะรู้กันหมดอ่ะ รู้จักกันหมดโนเกีย หน้าจอเป็นแบบ Infinity เป็นหยดน้ำเนี่ยแหละ อันนี้เราจะไม่เร่งความเร็วเลยนะ เพื่อจะได้เห็นว่า อ๋อ เครื่องมันเร็วประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ อะไรเงี้ย แต่ว่าเปิดเครื่องครั้งแรกมันก็จะช้าๆหน่อย อย่างที่ <coughs> ทุกคนเคยมีประสบการณ์กันนะ ช้าไปเนาะบางทีอ่ะ <laughs> กำลังจะคิดว่า เอ้ย มันเป็น unibody นั่นหมายความว่ามันจะไม่มีที่เสียบหูฟัง 3.5 มิลที่มันให้มาหรือเปล่า <laughs> แล้วถ้าไม่มีมันจะให้มาทำไมนะครับ ยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่นะแปลว่าเครื่องไม่กันน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำส่วนใหญ่มันจะเข้าตรงรูนี้แหละ แต่ว่าไอ้ที่ไม่มีรูนี้แล้วเนี่ย เหลือแต่ Type C เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะกันน้ำเสมอไปนะ มันเดาได้แค่คร่าวๆเฉยๆว่าน่าจะกันน้ำได้ แล้วก็ตามราคานะครับ หน้าจอคือดูเอียงๆอย่างเงี้ย คือมันจะแสงมันจะ drop ออกไปเลย มันจะ drop ลงไปเลย มันต้องดูตรงๆ มันถึงจะแบบเห็นถึงความคมชัดของหน้าจออะไรเงี้ยที่ดีที่สุดนะ มันจะแบบชัดได้มุมเดียวอ่ะ จะไม่เหมือนกับโทรศัพท์ที่ราคาสูงๆกว่านี้นะครับ นานมาก เดี๋ยวนะ เราจะเชื่อม hotspot แล้วกัน ที่มันช้าเมื่อสักครู่อาจเป็นเพราะว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ ระหว่างที่รอนานๆ <laughs> ขอถ่ายรูปปกนะฮะ นะ NOKIA C32 นะครับ ไปตามกันได้ 3,800 มีทอน <laughs> 3,800 กลมๆ <coughs> นานเกินไปอ่ะ ไม่ใช่ความผิดของมือถือเสมอไปนะครับ อย่างที่บอกคืออาจจะเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตด้วยอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู 4 อย่างนะครับ ภาพนิ่งกล้องหน้า ภาพนิ่งกล้องหลัง วิดีโอกล้องหน้า วิดีโอกล้องหลัง แล้วก็เดี๋ยวเอามา insert ในคลิปให้ดูนะ เพราะว่าในTikTok เท่าที่เราเห็นเขาบอกแค่ว่ากล้องใช้ได้ แต่ว่าเขาไม่ได้เอาภาพมาให้ดูนะครับ ไม่ได้เอาภาพจากกล้องเนี้ย จากเครื่องเนี้ยมาใส่ให้ดู ระหว่างนี้ดู <coughs> รอบๆเครื่องต่อนะครับ เมื่อกี้ยังไม่จบ <laughs> เมื่อกี้พาดูหูฟังขนาด 3.5 มิลที่อยู่ด้านบนใช่ไหม อันนี้มาดูด้านล่างบ้างนะ จะมีรูไมค์นะ อันนี้รูเสียบชาร์จก็จะเป็น Type C นะครับ แล้วก็มีรูลำโพงนะ ไม่แน่ใจว่าลำโพงฟังเพลงอ่ะ เสพคอนเทนต์ YouTube อะไรเงี้ย เสียงมันจะออกเป็นแบบสเตอริโอหรือเปล่า ก็คือออกที่ลำโพงสนทนาด้วยด้านบนอะไรเงี้ยนะครับ นะ หน้าจอมี <coughs> interface มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ <coughs> ใกล้ความจริงแล้ว <laughs> อ๋อ แล้วก็อัปเดตนิดนึง ถ้าใครเคยเห็นว่าเราซื้อ Xiaomi มาใช้นะครับ ก็คือตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะ เอาไปให้หลานแล้ว <laughs> ให้หลานใช้แล้วนะ โอเค มีการปลดล็อก การล็อกและปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือนะครับ ก็คงสแกนตรงนี้แหละ เราขอเลือกไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ <laughs> อ๋อ มีสแกนใบหน้าด้วย เห็นไหม เรื่องสแกนใบหน้าของ Android เนี่ย มีได้ตั้งแต่มือถือราคายังไม่ถึง 4,000 นะ <laughs> ซึ่งมันไม่ได้ปลอดภัยนะครับ ไม่ผ่านมาตรฐานของ ความปลอดภัยของระดับธนาคารนะ คือสังเกตได้ว่ามือถือของเราสแกนหน้า ปลดล็อกด้วยการสแกนหน้าได้ แต่ว่าเอาไปใช้กับแอปธนาคารไม่ได้ใช่ไหมต้องใช้รหัสหรือว่าลายนิ้วมือเท่านั้น โอเค อันนี้ก็จะมีการถามว่าจะล็อกเครื่องแบบไหนนะครับ ใช้รูปแบบก็คือลากไอ้จุดจุดจุด9จุด แล้วก็มีจดจำใบหน้าบวกรหัส แล้วก็มีจดจำใบหน้าบวกรหัสผ่านนะ ซึ่งไม่สามารถข้ามได้เลย เราต้องเลือกเหรอ ต้องเลือกสักอย่างหนึ่งเหรอ ไม่เลือกได้ไหมอ่ะ <laughs> มันบังคับให้ใส่อ่ะ เอาเป็น นี่แหละ <laughs> โอเค อันนี้จะเป็นหน้าจอที่แบบแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ ว่าเราจะเลือกไหมจากที่อาจจะเคยโหลดมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ไม่ต้องเลือกก็ได้นะ ก็ตกลงไป จะได้เห็นไหมเนี่ย กล้องเนี่ย <laughs> ทำไมนานแท้บริการ HMD คืออะไรอ่ะ โอเค ได้ใช้สักทีนะครับ ประมาณ 10 นาทีในการตั้งค่าโทรศัพท์ อ๋อ มันเป็นแอปของ Nokia ชื่อว่า My Device นะ เดี๋ยวเราจะ ทดลองกล้อง ให้ฟังเสียงก่อนก็ได้ ให้ฟังเสียงจากคลิปใน YouTube นะครับ
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหลาเนสในรายการ GayGet ทางช่อง
เสียงออกลำโพงล่างอย่างเดียวนะครับ
GayGet และราชาแชร์นะครับ
ลำโพงสนทนาไม่ออก
คลิปนี้จะมาแกะกล่องแล้วก็ทดลองใช้งาน power bank ไร้สาย
โอเคป่ะ ต่อไปจะเป็นการทดลองกล้องนะครับ อย่างที่สัญญากันไว้ว่าจะทำให้ดูนะ เราจะมาถ่ายรูปกันนะครับ เริ่มจากกล้องหน้านะ ถ่ายด้วยกันกล้องหน้า 1 2 ไม่รู้ว่ามันมี auto focus อะไรหรือเปล่า มันมีโฟกัสหรือเปล่า หรือว่าแค่ปรับ นี่รูปกล้องหน้านะครับ ต่อไปกล้องหลัง อันนี้คือแบบไม่ใช้แฟลชนะครับ แล้วก็ เลนส์เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ มันจะมีให้เลือก น่าจะเป็นเลือกเลนส์แหละนะครับ มี 1x กับ 2x 2x ก็คือซูม 1x ก็คือปกติ <coughs> แต่เราไม่แน่ใจว่า อีกล้องเนี้ย อีกล้องอีกอันนึงอ่ะ มันเอาไว้ทำไมอ่ะ มัน ไหนมันบอกว่า ไหนบอกว่ามีกล้อง ultra wide ไง มันไม่เห็นเลือกแบบเป็น ultra wide เลยอ่ะ โอเค เมื่อสักครู่เป็นกล้องหลังแบบไม่มีแฟลชนะครับ อันนี้เป็นกล้องหลังแบบมีแฟลช ทำหน้าดีๆ ถ่ายรูปแกอยู่นะนี่ <laughs> อันนี้แบบเปิดแฟลชนะครับ ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่มั้งครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไป insert ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ไปซูมดูกันเอง
กล้องโนเกียสุ
<coughs> มีโหมดถ่ายภาพบุคคลด้วยนะครับ ก็คือแบบ feel แบบหน้าชัดหลังเบลอน่ะ นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันมีให้ก็ ลองถ่ายให้ดู <laughs> อ๋อ มันต้องประมวลผลด้วย อีหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย โอเค ต่อไปเป็นวิดีโอนะครับ นะ เริ่มจาก หน้านะครับ นี่คือ คุณภาพของวิดีโอกล้องหน้าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนโนเกียรุ่น C32 นะครับ วิดีโอจากกล้องหลังของ <coughs> NOKIA C32 นะครับ สังเกตนะว่า โฟกัสเป็นยังไง นิ่มไหมอะไรไหมนะครับ มันก็กระโชกโฮกฮากอยู่เหมือนกันแหละ <laughs> ก็ตามราคาครับ อย่าคาดหวังอะไรมากนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ไม่ จบในนี้แหละ <laughs> เราจะตัดจบด้วยการใช้มือถือเครื่องนี้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ่ายอินเสิร์ตไปแล้วก่อนหน้านี้ประมาณนั้นนะครับอ่ะก็สรุปในมุมของเรานะ ซึ่ง เคยใช้มือถือมาแล้วหลายรุ่นนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ใช้ รุ่นอื่นที่ไม่ใช่อันนี้ แล้วอันนี้ก็ไม่ได้ซื้อมาใช้เองด้วย แต่ว่าเพื่อนซึ่งเขาก็มีมือถืออยู่แล้ว เขาให้ช่วยแนะนำให้ช่วยหาให้นะครับ เราก็หาว่า เขาเอามาใช้เป็นเครื่องสำรองเป็นเครื่องที่2อะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องเอา ราคาสูงมาก แล้วก็อย่าคาดหวังอะไรเยอะแยะนะ เอาไว้โทร เอาไว้รับสาย เอาไว้แกล้งคนอย่างเดียวประมาณนั้น <laughs> ไว้ใช้แทนเครื่องหลักตอนเครื่องหลักแบตหมด หรือว่าในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <coughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวขอดู ROM แล้วก็แรม สักหน่อยนะฮะ ส่วน ROV <laughs> ก็เป็นเกมเดียวที่เราเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูในอนาคตละกันนะ น่าจะยังพอมีเวลาอยู่ก่อนที่จะเอาไปคืนพระเจ้านะครับ มันดูอันนี้คือ ROM นะครับ ก็คือ storage หน่วยความจำอะนะ ทั้งหมดคือ 128 นะครับ128 กิกอะราคา 4,000 มีทอนอะ แล้วก็อันนี้เป็นแรม <coughs> นี่เป็นแรมนะครับ แรมก็4กิกอย่างที่บอกแหละนะ แล้วก็ <coughs> มันจะมีการแบบเปิดให้ขยายหน่วยความจำนะ ก็สามารถเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะ จากหน้าจอเริ่มต้นมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้น แล้วก็อันนี้ตั้งค่า เสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นไป มันจะมีเทพเกินไปแล้ว อ่านแบบกลับหัวกลับหางนะ <laughs> หน่วยความจำนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปแล้วก็เลื่อนขึ้น เปิดตรงนี้มันก็จะมีการเตือนรีบูตโทรศัพท์ด้วย คือถ้าเรายังไม่ใช้โทรศัพท์หนักๆ มันจะยังสัมผัสไม่ได้นะว่าแรม4กิกมันจะช้าหรือเร็ว มันเพียงพอไหมอะไรเงี้ย คือมันต้องเปิดหลายๆแอปนะครับ มันถึงจะเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย แรม4กิกไม่พอแล้วนะ เราจะต้องใช้การขยายแรมได้แล้ว ก็คือการดึงเอารอมส่วนหนึ่งก็คือ3กิกะไบต์อะมารวมกับ แรมเดิมของตัวเครื่องนะครับ ROM เราก็จะหายไป3กิก แล้วก็แรมเราก็จะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันสู้แรมจริงไม่ได้นะ อันนี้มันเป็นแบบ virtual RAM หลังจากที่ทำการเปิดส่วนขยายของ RAM นะครับ extended RAM แล้วเนี่ย ก็จะต้องรีสตาร์ทเครื่องแบบนี้ <coughs> เครื่องมันจะบังคับให้ทำอยู่แล้ว ซึ่งก็จะใช้เวลาอีก <laughs> เปิดเครื่องนานมากเลยอะ <coughs> ของโนเปิดนาน <coughs> ขนาดนี้ไหมนะ
ประมาณนี้แหละค่ะ
เออ <laughs> อ่ะ ได้แล้วนะครับ โอเค แล้วก็กลับมาที่ตั้งค่านะครับ หน่วยความจำมันก็จะกลายเป็น4บวก3นะ4บวก3 <coughs> ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆเนาะสำหรับการแกะกล่องแล้วก็ทดลองใช้งาน เน้นเฉพาะกล้องนะครับสำหรับสมาร์ทโฟน ยี่ห้อโนเกียรุ่น C32 นะ เครื่องนี้นั่นเองนะครับสำหรับการ test เกม ROV นะครับ เดี๋ยวขอยกไปเป็นคลิปหน้า เพราะว่าคลิปนี้คือครึ่งชั่วโมงแล้ว <laughs> ตอนนี้คือทุกคนเกรงกันมาก เพราะว่าเราต้องใช้ความเงียบๆนิดนึงนะ <laughs> ดีนะลูกค้าไม่เข้าตอนนี้ โอเคไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ เหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับไปพบกันใหม่กับมือถือเครื่องนี้อีกครั้งหนึ่งกับการทดสอบเล่นเกม ROV นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ